สวัสดีครับ วันนี้นะ เรามาทำคาดิโอกัน คาดิโอวันนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าอันอื่น ตรงที่ว่ามันเป็นคาดิโอง่ายๆเลยเนาะ มันมีทั้งหมดอยู่ 3 เซต แล้วก็เซตละ 3 รอบ แล้วก็ใน 1 รอบเนี่ยเราก็จะมีท่าอยู่ที่เป็นผสมกันเนาะ อยู่ 2 ท่า ผมเรียกว่า combo แล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้เรา warm up กันก่อน ก็ยกเข่าให้สูงนะครับ knee pad ยกเข่าให้สูงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆอุ่นเครื่องนะครับ warm up การ warm up สำคัญมากเลยสำหรับการออกกำลังกาย มันคือการทำให้ร่างกายเราอบอุ่น แล้วก็เป็นการที่เราบอกร่างกายแล้วว่า เฮ้ย เตรียมพร้อมนะ เราจะออกกำลังกายละข้อเสียของการไม่ warm up นี่ก็หรือ cool down นี่ก็จะเจ็บนะครับ จะตึงนะครับตรงนี้เราวิ่งทำตามคลิปไปเลยครับ หรือใครอยากจะทำอะไรก็ที่คิดว่าทำ warm up แล้วรู้สึกร่างกายอบอุ่นได้ ก็ทำไปได้ครับช่วงนี้ ใครมีขวดน้ำ ใครมีตุ้มน้ำหนัก เอาหยิบมาถือเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวทำท่า lunge เอายกให้สูงไว้ก่อนนะครับทำตามคลิปไปเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าการทำคาดิโอวันนี้เนี่ย นอกจากจะช่วยเรื่องหัวใจแล้ว เราก็จะมาช่วยสร้างกล้ามเนื้อเนาะ กล้ามเนื้อ วันนี้ที่เราสร้างกันคือกล้ามเนื้อต้นขา ด้านหน้าด้านหลังเลย ก็กล้ามเนื้อที่มากที่สุดในร่างกายเราก็จะเป็นกล้ามเนื้อขาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างกล้ามเนื้อขาได้เนี่ย เราก็จะมีตัวช่วยในการเผาผลาญพลังงานของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัว burn แคลอรี่ต่อวันเราก็จะมากขึ้นท่านี้ย่อให้สุดๆไปเลย ใครมีตุ้มน้ำหนักก็ยกไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเนาะว่าวันนี้เราจะทำคาดิโอกันแบบไหน เราจะทำคาดิโอกันแบบว่าทำ 45 วินาที 2 ท่ารวมกันใน 45 วินาทีนะครับ แล้วก็หยุดพักสัก 15 วินาทีนะ เสร็จแล้วก็จะทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่เปลี่ยนท่าเนาะ อันเนี้ยเราเรียกว่า 1 รอบนะ คราวนี้เราทำเหมือนเดิมซ้ำๆ 3 รอบเนาะ เราจะเรียกว่าทำ 1 เซตนะครับ คราวนี้ถ้าเราทำ 3 เซต ก็จบแล้ว วันนี้ถือว่ารวดเร็วเนาะ เป็นคาดิโอแบบ รวมหมดจริงๆ ถ้าไม่รวมวอร์มอัพก็แค่ 18 นาทีเอง นะครับ อ้าวเตรียมพร้อมนะครับ อย่างที่บอก ใครมีกระบอกน้ำเตรียมไว้เลย ใครมีตู้น้ำหนักเตรียมไว้เลย นะครับ 3 2 1 เริ่มนะครับ อ้าวยกเข่าสูง 4 ครั้งนะครับ แล้วก็กระโดดตบ 4 ครั้ง นะครับ จริงๆก็ ทำตามจังหวะเพลงก็ได้นะครับ ทำไม่ทันก็แค่ไหนแค่นั้น เหมือนเดิมเราไม่ต้องรีบ เราไม่ได้แข่งกับใครเนาะ เราทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันของเราเอง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4อ้าว โอเคครับ คอมโบแรก จบแล้ว เดี๋ยวพักสัก 15 วิเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคอมโบที่ 2 เราจะทำท่า squat แล้วก็ยกเข่าสูง แล้วก็ต่อด้วย squat ทีๆอ้าว 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 ขวาและซ้ายและ 1 2 3 4 ตัวนี้จะช่วย เรื่อง body core นะครับ ตอนที่ซอยขาเนี่ยพยายามซอยให้ ถี่มากที่สุด เราจะรู้สึกเลยว่าต้นขาเนี่ยได้ออกแรงและใช้งาน สูงมาก ย่อให้ต่ำนะครับ เพื่อเพิ่มแรงต้านนี่ก็ยกให้สูง ย่อต่ำยกสูง อ้าว หมด คอมโบ B แล้ว อันนี้เราเรียกว่ารอบ แรกของเซตแรกจบละ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่รอบ2เนาะ ของเซตแรก ทำท่าเหมือนเดิมเลยครับ ยกเข่าให้สูงเนาะ นี่กางขวากางขาให้กว้าง ยกแขนให้สูง ถ้าใครมีดัมเบลเนาะ ก็แทนที่จะกระโดดตบก็ยกดัมเบลไป นะ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเข่า ไม่ต้องกระโดดก็ได้ แค่ยกเข่าพอเนาะ ต้องสังเกตตัวเองครับว่าหัวใจเต้นเร็วไหม ใครมีนาฬิกาเช็คเลย คนที่หัวใจเต้นเร็วก็จะส่วนใหญ่จะมีถือตู้น้ำหนักนะครับ มันต้องยกต้องบีบ เดี๋ยวต่อท่าคอมโบ B นะครับ ของรอบที่2อ้าวขวา ซ้าย 1 2 3 4 ขวา ซ้าย 1 2 3 4 ขวา ซ้าย 1 2 3 4อ้าวอย่าหยุดนะครับทำไปเรื่อยๆเพราะจริงๆแค่45วิไม่ถึงนาทีเลย เร่งความร้อนในร่างกายขึ้นมาครับ นี่ถ้าทำทีๆจะ ปวดแขนปวดขานะครับ <laughs> นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะต่อที่รอบที่3เนาะ ท่าเดิมอีกแล้ว จริงวิดีโอนี้ไม่มีท่าให้ดูเนาะเพราะมันท่ามันง่ายมาก ทำตามก็เพียงพอ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เอาที่เรา ไหวนะครับ แต่ถ้าเราเต้น ได้ตามจังหวะเพลงก็สนุกดีเหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ ช่วยทั้ง สีข้างทั้งแขน ถ้ามีต้นน้ำหนักนะฮะ อ้าว ต่อไปเหลือคอมโบ B นะ ก็จบเซต1ละ วันนี้มีแค่3เซตเองง่ายมากๆ เน้นอยู่ที่การสร้างกล้ามเนื้อต้นขานะฮะ เล่นเยอะๆกล้ามเนื้อต้นขากระชับ แถมช่วย burn แคลอรี่ ระบบเมตาบอลิซึมก็จะ ทำให้ burn แคลอรี่ได้มากขึ้นนะครับ มีเรื่องจะมาเล่าด้วยเนาะเราทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆคนที่ ไม่ค่อยได้ อาบน้ำด้วยน้ำเย็นเนาะ จะอาบน้ำด้วยน้ำเย็นได้ตัวเราจะอุ่นขึ้น ค่อยๆทำไปนะฮะ ถ้าอาบน้ำเย็นได้นี่ผิวดีด้วยนะครับ ไม่รู้ตัวเลย มีผล กระทบหลายชิ่งเลย ดีทั้งนั้น 3 2 1 โอเคเซตแรกจบละ เดี๋ยวเรามาอธิบายเซต2กันนิดหนึ่ง นะครับเหมือนเดิมเซต2ก็45วิ ก็มีคอมโบ ผมเรียกว่า C กับ D แล้วกันเนาะเมื่อกี้ A B ไปแล้ว เนาะแล้วก็พัก15วิ เซต2ก็จะต่อด้วย3รอบเหมือนกัน นะฮะ ง่ายมากๆวันนี้ เตรียมพร้อมนะครับ เริ่มครับ ท่าแรกเป็นการ เรียกว่าท่าลันช์ ทำย่อต่ำนะครับ แล้วก็ต่อด้วยท่าเหมือนกระโดดเชือกครับ jumping rope ยกเข่าให้สูงนะครับ ส่วนท่าลันช์นี่ทำให้ ย่อให้ต่ำ 1 2 3 4 lunge lunge 1 2 3 4 lunge lunge 1 2 3 4 lunge lunge 1 2 3 4 ทำให้ เร็วก็จะยิ่ง burn แคลอรี่ได้มากขึ้นนะครับ หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดู combo D นะฮะ combo D นี่จะเริ่มต้นด้วยท่า hamstring ยกขาให้สูงนะครับ แล้วก็ต่อยไปข้างหน้า ถ้ามีตุ้มน้ำหนักก็หยิบขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้สร้างกล้ามเนื้อตรงช่วงน่องด้านหลัง นะฮะ ถ้าต่อยเฉยๆมันก็อาจจะ ไม่ค่อย รู้สึกอะไร แต่ถ้าเรามีตุ้มน้ำหนักแล้วก็ โอ้โห รู้สึกแน่นอน หัวใจ วิ่ง ขึ้นไปอีก 10-20% ทันทีครับ แถมได้สร้างกล้ามเนื้อด้วยเนาะ สำคัญที่สุด คือถ้าทำทุกวัน ด้วยแบบฝึกหัดเดิมๆเนี่ย มันจะเห็นความแตกต่าง แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราเบื่อเนี่ย เราได้นะคาดิโอ แต่พวกกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะ สำหรับคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อ มันก็ยังไม่ทันที่จะแข็งแรงมันเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งครับ เราจะเริ่มรอบที่2แล้ว lunge lunge กระโดดเชือก lunge lunge 1 2 3 4 lunge lunge 1 2 3 4 lunge lunge 1 2 3 4 ทำไปได้เลยครับ ทำถูกทำผิดไม่เป็นไร ในคลิปผมยังทำผิดเลย เอาทำได้ที่ไหวนะครับ จริงๆการออกกำลังกายประเภทนี้เนี่ยคือทำตามคลิปนี้ ก็ช่วยบริหารสมองของคนที่ เริ่มมีอายุนะ บางทีออกทาง ขยับซ้ายขยับขวาทำตามเนี่ยเป็นการบริหารสมองเหมือนกัน ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ยกขายกขา1 2 3 4ยกขาบริหารแฮมสตริงเนี่ยพยายามยกให้สูงนะครับ ทำบ่อยๆทำบ่อยๆกล้ามเนื้อจะเกิดขึ้นเอง นะ ก็อย่างที่บอกครับ กล้ามเนื้อวันนี้เน้นขามากๆเน้นต้นขา จริงๆเน้น body core เนาะแต่ว่าเรา ก็พยายามจะ ดูเรื่องต้นขาเอาไว้ สำหรับนักวิ่ง ถ้าคนที่วิ่งบ่อยๆ ถ้าเรามาทำคาดิโอประเภทนี้ที่สร้าง body core แล้วก็กล้ามเนื้อ ช่วงต้นขาเนี่ย มันจะทำให้การวิ่งนี่พัฒนาขึ้นนะครับ เอารอบที่3แล้ว ของ combo นี้ combo C และ D นะครับ เร็วมากจริงๆเกินครึ่งแล้วนะ1 2 3 4 lunge lunge 1 2 3 4 lunge ย่อตัวเยอะๆครับ1 2 3 4ยกขาสูงๆย่อตัวเยอะๆ1 2 3 4ย่อตัวเยอะๆ1 2 3 4โอเค เก่งมากครับ combo C จบไปละเหลือ combo D นะฮะ ตรงนี้ใครใส่ถุงเท้าสั้นก็จะลำบากนิดหนึ่งเพราะยืดตัวยืดตัวถุงเท้าหลุด อ้าวเริ่มเลยครับ ต่อยรัวๆ1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4คนที่ไม่มีตุ้มน้ำหนักนี่จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับ ไม่ค่อยมีแรงต้าน แต่ถ้าถึงแม้ไม่มีแต่ว่าถ้า ตรงท้องแขนนี่ มีไขมันเยอะเนี่ยก็จะรู้สึกถึงการเขย่า เขย่า ก็ดีครับ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่ถ้ามีตุ้มน้ำหนักเนี่ยก็รู้สึกว่ามันออกแรงเยอะกว่าเดิม อ้าวโอเค แถมให้นิดนึง ต่อไปนะครับจะเป็น เซตที่3เนาะ โอ้แค่นี้ก็เหนื่อยละเซตที่3เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ทำเป็นท่าคล้ายๆคลานเนาะ แล้วก็ต่อด้วยท่าอัปเปอร์คัต เดี๋ยวเราจะบอกเคล็ดลับเนาะบางทีงงก้มตัวลงไปแล้วก็เอาแขนแทนขา ย่างไป4ครั้งเนาะเอาแขนย่างออกไป4ครั้ง นะเดี๋ยวดูคลิปก็อาจจะเริ่มเข้าใจ แล้วก็ถอยกลับมาตามแนว ที่เราสเต็ปเอาไว้ด้วยแขนเดิมนะฮะ อ้าวเริ่มนะครับ1 2 3 4แล้วก็ uppercut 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 1 2 3 4ตรงนี้จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อบริเวณ เอวที่บอกว่าเลข11ขึ้นนี่แหละครับ ตรงนี้ช่วยได้ อัปเปอร์คัตนับ4ในใจนะครับ ทำไม่ไหวนะครับในคลิปไม่ไหวไม่เป็นไรพักก่อน ต่อไปเป็น combo F นะครับเป็น squat 4ครั้งแล้วก็วิ่ง เขาเรียกว่า bun kick นะครับพยายามงอให้เท้า พยายามให้ถึงก้นตัวเองให้ได้1 2 3 4 4ครั้งนะครับแล้ว1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4พยายามอีกนิดนะครับ ช้าได้แต่ เราไม่หยุดนะครับเพราะตอนนี้เครื่องกำลังร้อนดี หยุดแล้วเครื่องมันจะ ลงมานี่ เอาขึ้นเครื่องไปใหม่นี่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเสียเวลา โอเครอบแรกจบไปแล้วเหลืออีกแค่2รอบเอง วันนี้ถือว่าเร็วมากๆในการทำคาดิโอแบบนี้ ใครไม่มีเวลาเนี่ย ก็มาทำแบบนี้ได้ นะครับ เริ่มแล้ว อัปเปอร์คัตใครมี ตุ้มน้ำหนัก เอามาเลยนะครับ หรือจริงๆช่วงอัปเปอร์คัตเนี่ยก็ ซอยเท้าไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะช่วย burn แคลอรี่และสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกัน ต่อยให้แรงนะครับเหมือนต่อยคนจริงๆ โอเคครับ ต่อไปเราให้พักอีกแป๊บหนึ่ง คือหลังๆเราไม่ได้ให้พัก15วิแล้วเนาะเพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้ว ต่อเลยครับ squat ไป4ครั้ง แล้วก็วิ่ง ส้นเท้าพยายามแตะก้นตัวเองให้ได้ จริงๆเป็นง่ายท่าที่ค่อนข้างจะ เบสิกอยู่พอสมควร ใครที่กระแทกไม่ได้ ก็แค่ยกขาพอนะครับ ไม่ต้องเขย่าตัวเหมือนวิ่ง แต่ถ้าเราเขย่าตัวแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงใครที่ออกกำลังกายอยู่ ให้รู้สึกเลยนะไขมันที่ตรงด้านหลัง มันเขย่าเขย่าเนี่ย มันช่วย ในการเบิร์นได้ ใครมีไขมันเยอะเนาะ เอารอบ2จบไปละ นะครับ เหลือ รอบที่3ซึ่งเป็นรอบสุดท้าย ในการ ที่ จะทำคาดิโอครั้งนี้ เอารอบสุดท้ายครับ ลุยลุยหน่อยครับ ถึงแม้จะหมดแรงแล้ว ก็ตามเนาะ ดูในคลิปก็รู้เลย เหนื่อยมากๆ แต่ยังไม่หยุดครับ ทุกคนสู้ต่อไป ทำให้เป็นกิจวัตรเนาะ วันไหนที่เราไม่ทำเหมือนอะไร ขาดหายไปในชีวิต พอเราทำทุกวันเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมีการเบิร์นเกิดขึ้นข้างใน ถึงแม้ว่า ระหว่างวันเนี่ยเราไม่ได้ทำเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันอุ่น มันร้อนอยู่ข้างใน ใครขี้หนาวเนาะ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวดีเอง แถมอัปเปอร์คัตให้อีกหน่อย เอาละครับ เป็นคอมโบ F สุดท้ายและ 45 วินาทีสุดท้าย ก็ squat 4 ครั้ง 4 พยายามเตะตูดตัวเองให้ได้นะ เอาส้นเท้าแตะ ถึงแม้จะไม่ไหวแล้วก็ตาม ต้องสู้ต่อไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 15 วิสุดท้ายครับ ย่อให้ต่ำ ย่อให้ต่ำ ย่อไม่ไหวก็ต้องพยายามนิดเดียว เหลืออีกไม่ถึง 5 วินาทีสุดท้ายแล้ว เอาวิ่งไปเลย โอเค ยอดเยี่ยมครับ ทุกคน หมดแล้ว ง่ายมากวันนี้ 3 เซต มีคอมโบอยู่ 6 คอมโบ นะครับ อันนี้ burn ไป 200 แคลอรี่ ใคร burn ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะ ใครไม่มีเวลา ก็มาใช้ คลิปอันนี้เนาะ แป๊บเดียว ถ้าไม่รวม ช่วงวอร์มอัพก็ประมาณ 18 นาทีเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคูลดาวน์นะครับ ก็จะเป็น lunge out เหมือนเดิม ค่อยๆค่อยๆทำต่ำ ทำกลาง ทำสูงนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร็ว เอาเท่าที่เราไหวครับ คูลดาวน์ก็สำคัญเนาะ กล้ามเนื้อที่เรา ใช้เมื่อกี้ถ้ามันไม่ถูกยืดเนาะ มันก็จะ แข็ง แล้วก็จะเจ็บ การทำคูลดาวน์เมื่อเรายืด กล้ามเนื้อที่เราใช้งานเนี่ย ก็จะทำให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นดี ยืดเหยียด อันนี้ช่วยแขนใต้ท้องแขนนะครับ ยืดให้ กล้ามเนื้อใต้ท้องแขนมัน กลับสู่สภาพไม่เกร็ง ค่อยๆคลายนะครับ วันนี้ก็เก่งมากทุกคน จริงๆก็เป็นการทำคาดิโอแบบด่วนมากๆ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดีควรมีตู้น้ำหนักเนาะ ตรงนี้เรายืดกล้ามเนื้อเอว ไม่งั้นปวดเอวนะครับ ลงไปให้สุดไปเลยถ้าทำได้ ลงไปให้มากที่สุด โอ้โห นี่ก็ยืดเอวเหมือนกัน ไขว้ขานะครับ แล้วก็ยืด จริง คนที่ยืดเองได้เนี่ย แทบจะไม่ต้องใช้บริการ หมอนวดเลยเนาะ เพราะเรารู้แล้วล่ะว่า มันเจ็บเองเราก็แก้เองได้ แล้วเราดูตรงไหนที่มัน แบบ มันตึงอะเราเน้นได้เนาะ ยืดกล้ามเนื้อขาด้านหน้าตัวนี้สำคัญ พยายามยืดเอาไว้ครับท่านี้ สัก 15-20 วินาที ยืด ยืดหน้าครับ ยืดกล้ามเนื้อตรง น่องด้านหลังไปด้วย บิดเอวไปบิดมานี่ก็ยืด ออกด้านข้าง นะครับ ก็ ทำบ่อยๆครับ คาดิโอ มีแต่ผลดีต่อร่างกาย ใครที่ กำลังลดความอ้วน ไม่แนะนำ ทางลัด เพราะว่าอย่างเช่นพวกกินโปรตีนเนาะ เพราะว่า มันได้ผลช่วงที่เรากินเนาะแต่ว่าพอเราไม่กินมันก็กลับมาเหมือนเดิม แนะนำว่าออกกำลังกายดีกว่าครับ เพราะว่านอกจากจะผอมกระชับแล้ว สุขภาพก็ดีด้วยไม่เสียเงินด้วยเนาะ อ้าว โอเคนะครับ วันนี้ก็ใกล้จะจบละอ้าวมายืดขาสุดท้ายกัน ยืดหลัง แยกขา ก้มลงไป ค่อยๆลงนะใครยังลงไม่ได้ก็ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆแตะเอาแตะเอา สำคัญเข่าอย่างงอ ยอดเยี่ยมครับทุกคนวันนี้ก็ จบแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณตัวเอง สวัสดีครับ